พี่น้องคะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มผ้าโชคค่ะ ค่ะมื้อนี้ทางช่องแหม่มผ้าโชคกาเดินทางมาขอแนวทางตัวเลขกับพ่อปู่ร่างทรงชัยหน่อยเนาะพี่น้องเนาะผุนซึ่งเห็นหลังไวๆถือศาสตร์ไปผุน ปูเพิ่นสีไปอ่า ขอแนวทางตัวเลขกับปูอยู่ อ่าอยู่หออยู่โฮงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะซึ่งแนวทางตัวเลขของปูเอ่อพ่อปู่ร่างทรงชัยหน่อยงวดที่ผ่านมา เข้าบนเข้าล่างพี่น้องคะแต่ว่าทางช่องแหม่มผ้าโชคบ่ได้ลงให้ปูซึ่งมันหมดเวลาก่อนมื้อนั้นค่ะ ค่ะ กะบ่เป็นหยังพี่น้องเว้าไปกะ สิเป็นการแก้ตัวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้งวดนี้เอาไหมพี่น้องคะจังใดก็มาตามแอดไป นำกันว่ามื้อนี้พ่อปู่ร่างทรงชายหน่อยเพิ่นสิมาจุดธูปขอ เอ่อแนวทางตัวเลขกับเจ้าที่เจ้าทางกับภูมิอยู่ทางวัดเนาะเพิ่นสิได้ตัวใดจังใดก็ตามแอดมาค่ะพี่น้องค่ะพูนปู่กำลัง จุดสิจุดธูปขอแนวทางตัวเลขตัวดีตัวเด็ดพี่น้องคะเอา จังใดกะตามแอดไปเบิ่งนำกัน ว่ามือนี้พอปูล่างทรงใช่หน่อยสิแตกบนแตกล่างอีกบ่พี่น้องคะ มาลุ้นนำกัน เอ่อซึ่ง แนวทางตัวเลขกะ สิได้ตัวใดกะจังใดกะมาไปพิจารณานำกัน ไปเบิ่งนำกันพี่น้องคะปูกำลัง จุดธูปขอ จุดเทียนขอเจ้าที่เจ้าทางมาลุ้นไปนำกันดีค่ะ
เออหวัดดีหวัดดี
ค่ะโอ้ยุ่งหลายปู
ยุ่ง
ยุ่งหลายปู ค่ะวันนี้เป็นยังไงแนวทางตัวเลขนะปูงวดที่ผ่านมาทางช่องแหม่มผ้าโชคบ่ได้บ่ได้ลงให้ปูเนาะ
เอองวดที่แล้วเนาะเขาปังปังๆเลย
ค่ะ
เทิงล่างเทิงบน
ค่ะเสียดายปูบ่ได้ลงให้
อ่า
ย่ำลงมันผักบ่เขาย่ำบ่บ่ได้ลงมันผักเขาเสียดายนี่ เอฟ ซี กะ ปู ค่ะเอาก็บ่เป็นหยังงวดนี้เอาไหมเนาะปูเนาะ
เออฮะเอาไม้หวดเนี่ย
ค่ะพี่น้องขายซึ่งอยู่ในป่ายุ่งหลายก็เลยเอาก่อย่อให้ปูท่าสักก่อนเพื่อสิแล้วคลิปสิบนาทียัน มันโพ่งเบิด
โครงเลขโครงแรกก็มาเอาอยู่นี่ละ
ค่ะ
อ่าก็เรียกปล่อยเรียกสามหาง
ค่ะ
อ่าโครงโครงว่างหันละ
ค่ะ โอ้แนวทางตัวเลขอ่าโค้งแรกนี่ได้อยู่นี่ตีบ่ปู
ได้อยู่นี่ละน้ำปูนี่ละ
โอ้ ค่ะ
นี่ครับปล่อยไปหกศูนย์กับ หนึ่งสี่เนาะ
ค่ะ
ได้โค้งแรกเลขสามตัวก็ปล่อยออกไป เจ็ด สี่ศูนย์
ค่ะ
เลขสองตัวกับปล่อยหกศูนย์กับหนึ่งสี่
ค่ะ
ก็เลขสามหาง
ค่ะ
อันนี้ก็ กลับไป ล่ำอยู่ที่มาถวายกับ กุฏิให้ปู่หันกะหันกะให้เต็มๆเนาะ
ค่ะ เอ่อปูเว้าในคลิปอยู่ว่าได้หาศูนย์กับหนึ่งหาเก้าเนาะปูเนาะ
แม่น
เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นที่เพิ่นเบิงเพิ่นกะว่า
ครับ
เลขปูเขาอยู่หนึ่งหา
เออกับกับหกศูนย์
เอฟ ซี ว่าอยู่ค่ะ ค่ะ
เขาอยู่
ค่ะ
ทั้งล่างทั้งบนละ
ค่ะ เอาก็เข้าเรื่องค่ะ ปูสำหรับแนวทางตัวเลขมื้อนี้ ได้ได้ตัวใดปูฮือจังไดฮือนิมิตไปฮือจังไดไปปู
ปูกะ หงแรกเนาะ
ค่ะ
ปูก็ได้อยู่พญาข้างคก
ค่ะ
อ่า มัน พญาข้างคกเนาะเมื่อน ปล่อยคิดให้ บุญ น้ำโศกหันละปล่อยให้เพิ่นแล้ว บ้าน เลขสามโตได้ เลขสามตัวเนาะ ได้เจ็ดสี่ศูนย์
ค่ะ
บ้านนี้ก็เจ็ดสี่ศูนย์นั่น บ้านนี้ปูมามา มานอน ครับเพิ่นก็เลยมาซ้ำใส่หูเนาะ
ค่ะ
เออ ขึ้นที่สองมา มาซ้ำใส่หูเพิ่นเพิ่นให้สองตัว
ค่ะ
อ่า เพิ่นให้หกห้า
งวดนี้แม่นบ่ปู
แม่นงวดนี้
โอ้เพิ่นมาซ้ำใส่หู
ซ้ำใส่หูให้
โอ้มาซ้ำใส่หูนี่ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายปู่
ผู้ชาย
แต่ว่าเพิ่นเคยมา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 บอกปู่บ่
ก็ว่ากะ งวดวังหันกับฝันอยู่เนาะ
ค่ะ
ฝันว่า เป็นแม่ยิ่งเอาบักกล้วยมาให้
ค่ะ
เออ เอาบักกล้วยมาให้แต่ว่าบ่เข้า บ่เข้าอันประตู
ค่ะ
เข้าข้างเฮือน
อืม
บ้านนี้ปู่ก็เลยตี ตีเลขใส่สิบห้าเนาะ
ค่ะ
เออบ้านเลขที่สิบห้า
ค่ะ
เออมันก็มาเข้า แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาซ้ำใส่หูให้
อืม โอ้เพิ่นมาซ้ำใส่หู
ว่าหกห้าเด้อว่าซั่น
โอ้
อ่า
ค่ะ โอ้เพิ่นมาซ้ำใส่หู
งวดนี้ แม่น
ค่ะ ฝันนี่ฝันมื้อใดก็ปู่
ฝันเองตะตองวด
โอ้ฝันต่องวด เอา ฝันต่องวดก็
อ่าก็ท่านบ่ท่านลงให้ไผดอกเรียกตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
หกห้าตัวเดียว
อืมหกห้าตัวเดียวโคโล
แม่น
อืม
บ้านนี้มื้อคืนนี่เนาะ
ค่ะ
มื้อคืนนี่ก็เลยฝันอีก
ค่ะ
ฝันว่าโทรศัพท์ตกน้ำ
อืม
เนี่ยโทรศัพท์ปูเนี่ย
ค่ะ
ไปงมจังไดกะงมโดนโดนจังเห็นแต่ว่าเอาขึ้นมาก็บ่ตาย
ค่ะ อืม ค่ะ โอ
โทรศัพ้ท์มาเปิดได้คือเก่า
ค่ะ
ปูนี่ก็เลยมาคิดเบิ่งจังได้โทรศัพท์ตกน้ำนี่เพิ่นสิมาบอกเลขนี่สิเลขหมายเลขโทรศัพท์ซั่นเด้
ค่ะ อืม
เมื่อคืนนี่
เอาบัดนี้หมายเลขโทรศัพท์ปูเบอร์ใดบาดนี้ปู
หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์หมายเลขโทรศัพท์
อ่าหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์ห่วยมันสิบ่หนีไปไสบ่ปู
นี่ล่ะ
โอ
หนึ่งห้าศูนย์
้ ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์
อืมห่วยมันสิบ่หนีไปไสบ่เลขห้าศูนย์นี่ปู
แต่ว่าเลขที่พญาคางคกเพิ่นให้เจ็ดสี่ศูนย์
พญาคางคกเพิ่นให้
เพิ่นให้เพิ่นให้มาสามงวดแล้วเด้สองงวดแล้วนี่ละงวดที่สาม
เพิ่นเพิ่น เพิ่นเพิ่น อ๋อเพิ่นให้นี่เพิ่นเพิ่นเป็นจังไดมันมีตัวมีตัวเลขในโตเพิ่นบ่หรือจังได
มี มีตัวเลข
อืม ตัวใดก็ปู
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์พญาอุทัยเทวีเจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์แต่ว่าปู่ก็มักเจ็ดศูนย์อยู่ดอกเลข
อืม ค่ะ
จับใส่กันเรา
จับใส่กัน
เออ
กะมีได้เจ็ดศูนย์ได้เจ็ดสี่ได้สี่ศูนย์เนาะปูเนาะ
แมน
ค่ะ เดี๋ยวเขียนมันกะสิหลายจังสินะปูให้
เออ
เอฟ ซี เพิ่นจับเอาเนาะปูเนาะ
เออเพิ่นเพิ่นจับเอา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเลขโทรศัพท์นี่ก็จับใส่กันเอาเด้อห้าศูนย์เอ่อหนึ่งศูนย์ไปจังซั่นแต่ว่าตัวนี้เพิ่นเพิ่นซ้ำใส่หูล่ะเนี่ย
ค่ะ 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 ตัวหกหานี่เนาะ
แม่นหกห้า
โอ้กระซิบใส่หูข้างหูเนาะปูเนาะ
เออ
ค่ะ
นี่ละ
อืม
บ้านนี้ก็ให้เลขล่างเนาะ
ค่ะ
บ้านนี้เลขล่างเอาเลขล่าง
ค่ะ
เออเลขสองตัวผู้ก็ได้มาเก็ตศูนย์หันละ
เจ็ดศูนย์
เออลงลงไปโลดเจ็ดศูนย์บ้านก็สองห้า
ค่ะ สองห้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เออ
ค่ะ
ตอนนั้นละ
อันนี้เป็นล่างแม่นบ่ปู
เป็นล่าง
อืม
แต่ว่าปูเด่นนี่เนาะ
ค่ะ
วิ่ง กับเข้าทุกงวดอยู่เนาะ
ค่ะ
งวดว่างหันกับวิ่งศูนย์ วิ่งหกวิ่งหนึ่งกับเข้าทั้งสามอยู่
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้ปูวิ่งศูนย์
วิ่งไปที่ศูนย์
แมน
ค่ะ
วิ่งวิ่งศูนย์ศูนย์ล่าง
ค่ะ
อยู่ล่างละเป็นเป็นหลักหน่วย
ค่ะ ค่ะ เป็นหลักหน่วย
เออให้ให้หลักหน่วยเลยศูนย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเจ็ดนี่ อยู่หลักบน
ค่ะ
เจ็ดวิ่งเจ็ดกับศูนย์
วิ่งเจ็ดกับศูนย์ เอา ค่ะ
งวดนี้วิ่งสองตัวละ
ค่ะ
งวดที่แล้วนะวิ่งสามตัวกับเขาทั้งสามอยู่
ค่ะ เอากะแนวทางตัวเลขของปูกะบัดนี้ปูสิเน้นให้ เอฟ ซี เพิ่นจักคู่บ่ปู
ปูที่ปูเน้นเนาะ
ค่ะ
กะ เจ็ด ห้าเจ็ด
ปูเน้นไปที่หาเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
แม่นห้าเจ็ด
เอา
ก็เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
นะ
ค่ะ
เรียกบนก็เล่น หกห้า
หกห้าบนหกห้านี่เนาะค่ะ
เม็ดเดียว
บนหกห้าเม็ดเดียว ค่ะ เอาโอเคพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อปูร่างทรงชายน้อยมือนี้เนาะค่ะเนาะ ปูเพิ่นเน้นให้ที่หกห้าบนเม็ดเดียวค่ะซึ่งมีคนมากระซิบใส่ข้างหูวันหอเนาะปูเนาะ
แม่น
ค่ะ
ก็จัง
เอากะ
คันเรียกฝันกะ มันก็สองงวดแล้วเนาะฝันเขา
ค่ะ ค่ะ
นี่งวดที่สาม
อืม
อ่าเรียกฝันนะ
ค่ะเอาพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ซึ่งเอาตัวเลขกะ
เลขพญาคางคกหันกะอย่าสะลืมเด้อเพิ่นให้มาสองงวดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
งวดที่แล้วหันกะให้มาสามสามสองทั้งสามโตเลย
ค่ะ ค่ะ
งวดก่อนกะให้ห้าศูนย์กะเข้า
ค่ะ ค่ะ งวดนี้กะเจ็ดสี่ศูนย์เนาะปูเนาะ
อ่างวดนี้ แม่นงวดนี้เจ็ดสี่ศูนย์
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ขายแคปหน้าจอค่ะ
เออกะซับกันเอาหันละ
ค่ะ
เรียกพญาคางคกเรียกอุทัยเทวี
ค่ะ ค่ะตัวเลขก็มีหกห้าหกห้านี่เพิ่นมากระซิบใส่ข้างหูเนาะปูเนาะ
แม่น
ค่ะส่วนหนึ่งห้าศูนย์เป็นหมายเลขโทรศัพท์ของปูปูฝันว่าตกน้ำพี่น้องค่ะส่วนเจ็ดสี่ศูนย์นี่เลข พญาอุทัยเทวีค่ะพี่น้องสามงวดแล้วเป็นบ่ค่ะปู
สามงวดนี่ละ
ค่ะส่วนแนวทางตัวเลขล่างปูให้เจ็ดศูนย์สองห้าห้าเจ็ดวิ่งไปที่ศูนย์กับเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะตัวเน้นหนักของปูก็คือเจ็ดศูนย์กับห้าเจ็ดค่ะเอา แคปหน้าจอเก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อปู่ร่างทรงชายน้อยค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านใดล่อค่อยกับจดจาดฟาดบึ่มซึ่งแนวทางตัวเลขของปูงวดที่ผ่านมาแตกบนและแตกล่างพี่น้องคะ เอาคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานกันสุขูสุคนชื่นชอบกะจวดจัดฟาดบึ้ม หยิบจับลอตเตอรี่ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ทั้งช่องแหม่มผ้าโชกะ สิขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องคะเอากะ
ปู่ก็ว่าสิเอามื้อวันศีล
ค่ะ
ศีลใหญ่
ค่ะ
อ่ากำลังเทียก็สิเชิญปู่มาคือจัง
ค่ะ
ฉลองกุฏิหั่นละเพิ่นก็ให้คิวอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เอากะคลิปนี้ก็ขอบคุณปูหลายๆเนาะที่เอาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ค่ะปูสำหรับหวยรัฐบาลไทย เดี๋ยวจังได
เออปู่ก็มีของฝากเท่านี้ละ
ค่ะ เอากะขอบคุณปูหลายๆโค้งสุดท้ายเดี๋ยวค่อยเอาอีกเทื่อนึงปู
อ่า โค้งสุดท้าย ผุนละมื้อวันศีลใหญ่ผุนละ
ค่ะ ค่ะ นั่งดนบ่ได้พี่น้องยุ่งโฮค่ะ เอาขอบคุณค่ะปูสวัสดีค่ะ
เออ เออหวัดดีหวัดดีอ่าขอให้โชคดีปังๆเด้องวดนี้เด้อให้เขาคือเก่าหั่นละ
ค่ะ สาธุค่ะสวัสดีค่ะปู
อ่า